สวัสดีครับ เอ้ยวันนี้คาบบ่ายมีวิชาอะไรนะ
วันนี้คาบบ่ายน่าจะเรียนวิชาภาษาไทย
ใช่เหรอภาษาไทย อ่าเดี๋ยวเราดูตาราง อ๋อใช่วิชาภาษาไทยของอาจารย์อัษฎาวุธใช่
ใช่เรียนคาบบ่าย
ไปนะ โอเครออาจารย์เข้ามา
สิบหก ยาย
เบอร์แปลกว่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณคือผู้โชคดีได้รับเงินช่วยเหลือดิจิทัลวอลเล็ตจากรัฐบาลจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทครับ
จริงเหรอครับโอ้โหดีใจมากเลยที่ได้เงิน
ใช่ครับ เราแจกเงินตามนโยบายใหม่ของรัฐบาล รีบกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนสิทธิ์ของคุณจะหมดไปครับ
โอเคครับได้ครับผมจะรีบกรอกข้อมูลเดี๋ยวนี้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยนายทำอะไรอ่ะ ดูจริงจังเชียว
ฉันได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทแค่กรอกข้อมูลนิดเดียวเอง
ใช่เหรอ นายกรอกข้อมูลอะไรนะไหนขอดูสิ เออได้โดนหลอกแล้วเนี่ยอันนี้คิดว่าเป็นเว็บปลอม
ฮะจริงเหรอแต่เขาบอกว่าเป็นของรัฐบาลนะ
นายเช็คหรือเปล่าเป็นเว็บจริงหรือว่าเว็บปลอมอ่ะเพราะว่ารัฐบาลไม่มีทางโทรหาเราหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาเราโดยตรงหรอก
อ๋อจริงเหรองั้นก็รีบลบดีกว่า
เออลบลบลบไปเลย
มีอะไรกันนักศึกษา
อ๋อพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยอิมรอนเกือบถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินครับอาจารย์เขาได้รับได้รับ เอส เอ็ม เอส ปลอมบอกว่าได้เงินจากรัฐบาลและให้กดลิงก์ไปกรอกข้อมูลครับอาจารย์
โอ้โห นายรู้ไหม นี่คือกลโกงของเอ่อมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์เลยนะ
ใช่โชคดีนะที่มาริกีเตือนก่อนไม่งั้นก็คงเสียเงินไปแล้ว
ใช่ ตอนนี้มิจฉาชีพเป็นคอลเซ็นเตอร์ที่ระบาดหนักมาก มันเป็นแอบอ้างเป็นหน่วยรัฐธนาคารต่างๆ แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกให้กดลิงก์ข้อมูล
แล้วเอาไงต่อดีครับอาจารย์
ก่อนอื่น นายต้องบล็อกเบอร์และลบ เอส เอ็ม เอส ออกไป นะครับ ห้ามกดลิงก์เด็ดขาดนะครับ จำไว้นะ อย่ากดลิงก์แปลกๆที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส หรือโซเชียลมีเดีย ถ้าไม่แน่ใจก็ให้โทรกับหน่วยงานต่างๆ นั้นๆ โดยตรงเลยนะครับ จำไว้ด้วยนักศึกษา
เข้าใจแล้ว ต่อไปนี้ผมจะไม่กดลิงก์อีกแล้ว
ดีมาก ถ้ามีอะไรน่าสงสัยโทรแจ้งตำรวจได้เลยนะครับ อาจารย์ไปก่อนนะครับ
โอเคครับสวัสดี
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
ไม่เป็นไรนะเพื่อนเมื่อวานดีที่ฉันมาทันก่อนนายเลยไม่ได้เสียเงินไปสักหน่อยถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่แล้วกัน
ใช่ แต่ฉันรู้สึกแย่จริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกที่สำคัญครั้งหน้า นายต้องระวังตัวให้มากขึ้นใครส่งลิงก์อะไรมาห้ามไปห้ามไปกดเด็ดขาด
โอเค เข้าใจแล้วฉันจะระวังให้มากกว่านี้
โอเคไป
ส่ง เอ เอส ด้วยนะ มาทาง S M S M S อะไรของเขา